ราศีเมษเป็นราศีแรกของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีนี้ก็คือแกะ คนที่เกิดในราศีเมษมีลักษณะดื้อรั้นเอาแต่ใจ ชอบคิดบวก แต่ชอบพึ่งพาตัวเองเป็นหลัก คนที่เกิดในราศีนี้มีความแข็งแกร่งและมีพลังขับเคลื่อนไปสู่ความสำเร็จได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจนะครับ ด้วยความที่เป็นราศีแรกของจักรราศี ดังนั้นชาวราศีนี้จึงมักมีลักษณะเด่นคือเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรสักอย่างที่มีพลังพุ่งพล่านนะครับ ชาวราศีเมษมักมองหาความเปลี่ยนแปลง ความรวดเร็ว และการแข่งขันอย่างต่อเนื่อง ชาวราศีนี้มักเป็นที่หนึ่งในทุกเรื่องนะครับ ตั้งแต่เรื่องงานจนถึงเรื่องการเข้าสังคม ต้องขอบคุณดาวอังคารที่ทำให้ชาวราศีนี้เป็นราศีที่มีความกระตือรือร้นมากที่สุดราศีหนึ่งในจักรราศีก็ว่าได้นะครับ คนที่เกิดในราศีนี้มักแสวงหาคำตอบของคำถามที่เกี่ยวกับความเป็นปัจเจกนะครับ และเป็นความจริงในธรรมะในธรรมชาติหรือในทางปรัชญานะครับ ซึ่งถือเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดของการเกิดมาบนโลกใบนี้ก็ว่าได้นะครับ การเปลี่ยนแปลงใดบ้างที่จักรวาลกำลังส่งมาให้ท่านเร็วๆนี้ สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่าน ท่านเคยรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่มองไม่เห็นบ้างไหม ราวกับว่าชีวิตกำลังเปลี่ยนไปสู่บทใหม่ วันนี้เราจะมาดูกันว่า พลังงานสูงสุดของจักรวาลกำลังวางแผนที่จะยกระดับชีวิตของท่านในด้านไหนบ้าง ขอให้ท่านผ่อนคลายจิตใจ ตั้งจิตอธิษฐาน ทำสมาธิ แล้วนึกถึงคำถามในใจของท่าน แล้วลองมาเลือกกองไพ่ที่ใช่นะครับ ให้เลือกเพียงหนึ่งกอง จากไพ่ทั้งหมดสองกองที่มีอยู่ณตอนนี้นะครับ ให้นึกถึงบุญกุศลต่างๆที่เคยสร้าง ให้นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และสิ่งที่อยากรู้ภายในใจ ขอให้เผยในกองไพ่ที่ท่านเลือกนะครับ เอาละครับกัลยาณมิตรทุกท่านเรามาหาคำตอบสำหรับท่านที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะครับ กองที่หนึ่งได้ไพ่ The Chariot หรือรถศึกนะครับ คือพลังแห่งความเร็วและชัยชนะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนี้ จักรวาลกำลังจะบอกท่านว่า การรอคอยของท่าน สิ้นสุดลงแล้วนะ ให้เตรียมตัวให้พร้อม เพราะท่านกำลังจะเข้าสู่ช่วงเวลาที่ทุกอย่างจะเดินหน้าอย่างรวดเร็ว และไม่มีใครมาหยุดยั้งได้ พลังงานนี้คือพลังงานแห่งชัยชนะ และการได้มาซึ่งสิ่งที่ท่านต้องการนะครับ ท่านกำลังจะพบกับการเปลี่ยนแปลงด้วยความรวดเร็วและจังหวะชีวิตที่ลงตัว จักรวาลกำลังเปิดทางให้ทุกสิ่งที่เคยติดขัด ถูกปลดปล่อยออกมาในทุกๆอย่างนะครับ ทุกๆความพยายามของท่านในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากำลังจะรวมตัวกันเป็นแรงส่งมหาศาลที่จะพาท่านไปสู่เป้าหมายภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนข้างหน้านี้ สิ่งที่ต้องใช้เวลานานก็จะสำเร็จเร็วกว่าที่ท่านคิด จงเชื่อมั่นในจังหวะของจักรวาลและอย่าลังเลนะครับ การที่ท่านเลือกไพ่กองที่หนึ่ง The Chariot นี้ถือได้ว่าเป็นไพ่แห่งการพลิกชีวิต จักรวาลกำลังส่งโชคลาภแห่งการลงมือทำมาให้ท่าน ท่านอาจจะได้รับผลตอบแทนสูงจากการลงทุน ได้ค่าคอมมิชชั่นก้อนใหญ่ หรือได้เซ็นสัญญาธุรกิจที่จะสามารถพลิกชีวิตท่านได้ เคล็ดลับคือ อย่ากลัวที่จะนำหน้าคนอื่น อย่ากลัวที่จะขอในสิ่งที่ท่านสมควรจะได้รับนะครับ การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ ท่านจะได้รับการยอมรับและจุดยืนที่ชัดเจนจะเป็นของท่านนะครับ ท่านจะได้รับการยอมรับและมีจุดยืนที่แข็งแกร่งในวงสังคมหรือสายงานของท่าน การเปลี่ยนแปลงนี้คือการที่ท่านได้เป็นที่พึ่งพาหรือผู้นำที่แท้จริง จงใช้ความสำเร็จนี้เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นต่อไปนะครับ คำแนะนำพิเศษนะครับ คำแนะนำ อ่า เกี่ยวกับจักรวาลในช่วงนี้ จงรักษาความมีวินัยและสติให้มั่นคง อย่าปล่อยให้ความสำเร็จทำให้ท่านเกิดความประมาท จงรักษาความมุ่งมั่น ดุจรถศึกที่มุ่งสู่เป้าหมายเท่านั้นนะครับ และต่อไปนี้สำหรับกัลยาณมิตรที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับ คำทำนายสำหรับไพ่กองที่สองคือ The Star หรือดวงดาวนะครับ ถือได้ว่าท่านเลือกได้ยอดเยี่ยมมาก ท่านกำลังได้รับพรจากเบื้องบนอย่างแท้จริง จักรวาลกำลังส่งสัญญาณมาบอกว่า ถึงเวลาแล้วที่ท่านจะได้พักฟื้นและถูกเยียวยา พลังงานแห่งความหวังและความรักอันบริสุทธิ์กำลังเข้ามาโอบกอดท่าน เตรียมพร้อมกับ การที่จะได้พบกับความสุขที่แท้จริงได้เลยนะครับ จักรวาลกำลังส่งข้อความถึงท่าน ถึงเวลาที่จะต้องพักฟื้นและเยียวยาจิตใจตนจากอดีตแล้วนะครับ คลื่นพลังงานแห่งการรักษามาถึงท่านแล้ว นี่คือช่วงเวลาแห่งการปล่อยวาง สิ่งที่เคยหนักอกหนักใจในอดีต สิ่งที่เคยเป็นบาดแผลจากอดีต นับต่อจากนี้ไปจะค่อยๆหายไป ท่านจะได้รับการฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจอย่างน่าอัศจรรย์ ใครที่มีปัญหาสุขภาพก็จะพบแนวทางการรักษาที่ใช่และเห็นผลดีขึ้น ขอให้ท่านจงปรับความสัมพันธ์ให้ลงตัวและปลดปล่อยตัวเองเป็นอิสระนะครับ ดวงดาวนำทางท่านให้มองเห็นคุณค่าของตนเองอย่างแท้จริง การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับท่านคือ ท่านจะเป็นอิสระทางด้านอารมณ์ จากความสัมพันธ์ที่เคยเป็นพิษในอดีต การจากราจะมาอย่างสงบและความสัมพันธ์ใหม่ที่ท่านจะได้พบจะเป็นความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความรัก ความเข้าอกเข้าใจ และความเมตตาอย่างแท้จริง ตัวท่านนี้กำลังจะค้นพบความสุขที่แท้จริงและพรสวรรค์ของตนเอง จักรวาลกำลังมอบของขวัญแห่งความชัดเจนให้กับท่าน ท่านจะมองเห็นพรสวรรค์หรือเส้นทางที่ควรเดินไปอย่างชัดเจนมากขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้ท่านค้นพบว่าความสุขที่ยั่งยืนอยู่ที่ตัวของท่านเองไม่ใช่ตัวของใครนะครับ คำแนะนำพิเศษจากจักรวาลในช่วงนี้ ให้ท่านจงวางใจในกระบวนการทั้งหมดและเปิดใจรับพลังงานบวกที่เข้ามา หมั่นทำสมาธิหรือขอพรจากดวงดาว ขอพรจากเทวดาประจำตัว สิ่งที่ท่านหวังเอาไว้กำลังจะกลายเป็นจริงในเร็ววันนี้นะครับ นี่คือพลังงานทั้งหมดของไพ่ในวันนี้นะครับ สุดท้ายไม่ว่าท่านจะเลือกไพ่กองที่หนึ่งหรือกองที่สอง จงรู้ไว้ว่าทุกการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น คือของขวัญที่จักรวาลมอบให้เพื่อที่จะยกระดับชีวิตท่านนะครับ จงจำไว้ว่าพลังอำนาจสูงสุดไม่ได้อยู่ที่ไพ่แต่อยู่ที่พลังงานภายใน และการลงมือทำของท่านเอง จงตั้งมั่นในความดี มั่นใจในเส้นทางที่เลือก และเตรียมตัวรับความสุขและความสำเร็จที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของท่านในไม่ช้านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ หากคำทำนายนี้คลิปนี้มีประโยชน์กับท่านนะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า